6 ประโยชน์ของวิตามินซีชนิดทา ข้อ 1 คือเวลาคุณทาวิตามินซีครีมไปทั่วหน้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้วิตามินซีครีมเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวนะครับและทำให้ผิวเราเนี่ยอุ้มความชุ่มชื้นหรืออุ้มมอยเจอไรเซอร์ได้ดีขึ้นดังนั้นวิตามินซีครีมจึงเป็นตัวหนึ่งที่คนมักจะไปทำวิตามินซีซีรั่มกันเยอะมากเลยนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปครีมหรือซีรั่มจริงต่างกันแค่นี้ครับคือตัวครีมเนี่ยอาจจะมีมอยเจอไรเซอร์ผสมด้วยแต่เซรั่มเนี่ยก็จะเน้นการซึมล้ำลึกโดยที่อาจจะใส่มอยเจอไรเซอร์ลดลง ประโยชน์ข้อที่ 2 ของวิตามินซีครีมก็คือ มันช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทนต่ออนุมูลอิสระที่เกิดจากแสง UV หรือแสงแดดได้มากขึ้น ข้อที่ 3 คืออันนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับ จริงๆแล้ววิตามินซีครีมเนี่ยนอกจากทำให้หน้าใสแล้วนะครับ มันยังช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีเม็ดสีผิวส่วนเกินลดลง พูดง่ายคือถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า lightening ก็คือช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสและดูขาวขึ้นเล็กน้อย ข้อที่ 4 คือวิตามินซีครีมเนี่ยด้วยตัวมันไม่ว่าคุณจะกินหรือคุณจะทาก็ตามเนี่ยเขามีงานวิจัยว่าช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีการก่อตัวของคอลลาเจนหนาแน่นขึ้น ใช้คำว่าหนาแน่นขึ้นนะครับ ดังนั้นหมายความว่า คอลลาเจนในคนแก่เนี่ยก็จะค่อยๆหลวมๆนะครับทำให้เกิดความหย่อนคล้อยเวลาทาวิตามินซีครีมเข้าไป ก็เลยทำให้ตัวคอลลาเจนบนผิวหน้าเราเนี่ยมีความหนาแน่นขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 6 นะครับคือช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าโดยปกติแล้ว วิตามินซีครีมเนี่ยเวลาทาเข้าไปนะครับมันจะทำให้คนที่มีผิวมัน T-zone บริเวณนี้นะครับควบคุมความมันได้ดีขึ้นหรือหน้ามันระหว่างวันน้อยลง ซึ่งโดยส่วนตัวผมจะทาวิตามินซีครีมตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าแก้มของผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องแก้มแห้งอยู่แล้วเนาะนะครับผมก็จะทาแค่วิตามินซีครีมตรงนี้นะครับเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะทากันแดดนะครับ ส่วนใครก็ตามที่มีปัญหาผิวมันนะผมแนะนำว่าในปัจจุบันเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่ากันแดดดูที่ SPF อย่างเดียวนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่ากันแดดในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดูทั้ง SPF ได้ด้วย แล้วก็ดูว่ามันเหมาะกับผิวแห้งหรือผิวมัน โดยส่วนตัวแล้วของผมเนี่ยตรงนี้เป็น T-zone ซึ่งเป็นมันนะครับผมจะทากันแดดผิวมันที่ชื่อว่ากันแดด Ultimate ส่วนตรงแก้มเนี่ยผมจะทากันแดดเพียวไว้ ดังนั้นใครก็ตามผิวแห้ง อาจจะพิมพ์คำว่ากันแดดผิวแห้งได้เพื่อดูรายละเอียดของกันแดดที่ผมใช้ที่คลินิก ใครเป็นคนผิวมันสามารถพิมพ์คำว่ากันแดดผิวมันได้ครับ แล้วขอข้อมูลเพิ่มเติมผมจากแอดมิน ถ้าภายใน 10 นาทีหลังจบคลิปนี้แอดมินผมไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ผมทำคลิปนี้จากแคนาดาเพื่อตอบคำถามนะครับแฟนๆ หลายคนที่ถามมาว่า ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิตามินซีครีมเนี่ยจะทาหรือกินดี ผมแนะนำว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะทาก็จะได้ผลในตำแหน่งที่เราทา แต่ถ้าเรากินจะได้ผลตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมทั้งกินทั้งทาเลย ทาใช้วิตามินซีครีม แต่กินใช้ New CB นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้นะครับ สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยแชร์นะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ